สำบายดีพี่น้อง งานเวทีเฮา ถึงไหนกันแล้ว
เอาของหวาน
ของหวานมาแต่ไสแม่
เลี้ยงของหวาน
ป๊าด แม่นุ่ย
เอิ้นขวนแน่
<laughs> ขวัญเอ้ยมาเด้อแม่นุ่ยเลี้ยงของหวานพี่น้อง ปีใหม่เพิ่นว่า
เนี่ย ปุ่นกับน้ำหวานในกับหม้อพุ่น
เออถ้วยมาอีกเนี่ย เป็น10 บาทพอดี
บ่แม่นหยังเด้ขายของ
ขายถ้วยเด้บัดนี้เพิ่นเฮ็ดของหวานรอแล้วเพิ่นสิขายถ้วย <laughs> ปีใหม่เพิ่นว่า เลี้ยงปีใหม่เพิ่นว่า
ข่อยก็บ่ได้กินไปดอกข่อยไม่ซุปเปอร์แวร์
แม่นุ่ยเลี้ยงของหวานปีใหม่อะขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อแม่เด้อ
สาธุ
ถูก หวยรวยเบอร์ปีใหม่นี่ล่ะ
มีหน่อยกินหน่อยแล้วเนาะเฮางบหน่อยเนาะ
เออมีหน่อยกินตามหน่อยซ้ำใดก็ดีเบิด
เออฝุ่นน้ำหวานน้ำอีสาน
ลำๆแต่ว่าลำนี่จักสิได้ลำบ่บุ
บ่ได้ล่ำ ยอมรับบ่ได้ล่ำ
ร่ำใช้เบิ่งผมนั่งกวางไป
ของหวานของหวานขอให้
เดี๋ยวน้ำหวาน
แม่นุ่ยร่ำๆรวยๆ
ร้านกะทิใส่อีกเนาะมัน
แล้วฟ้าว
อืดกับแม่
มันอืดแล้วเอามาใส่ลวดแม่นุ่ย มันแข็งแล้ว
เอ้ยเขามีน้ำแข็งมาฝากเนาะ เขากินจนเบิด
แล้วก็เอาครับ
พี่บัว
ก้อนนึงก้อนนึง
เบิดเดี๋ยว ใส่หลายมันสิจางเด้ ด่าแล้ว
มันอะไรกัน มันขึ้นหมด
อยากกินเป็นเลย พอแล้วจะปล่อย
ขอบคุณแม่นุ้ย
เขาจะบอก เรื่องหวานมาก
ข้างนี้เพิ่นลวกตับ ข้างนี้ตับหมู
แม่เอ้ยบอกเคยบอก โอ้โห
ขอบคุณเจ้าภาพแม่นุ้ย เลี้ยงของหวานปีใหม่เพิ่นว่า
มันแบบ จาง เพราะแม่นหยอกแต่เพราะคิดอยาก
<laughs> คิดอยากก็เลยเฮ็ดเพียเฮ็ดเพีย เฮ็ดเพียทีมงาน ผู้ใดตื่นก็ได้กินผู้ใดบ่ตื่นก็บ่ได้กินว่าซั่น ไปสู้พอหยุดกันพี่น้อง ไง <laughs> เท้า ไงลุกขึ้นกินของหวานเอา แม่นุ่ย
แข็งบ่ใส่น้ำแข็งบ่
มีอยู่ติอ้าย
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เดี๋ยวแม่
จับดีๆจับดีๆเท้ามันติความสองมือ พยายามมันความ
ปล่อยโลด
บึบลงนี่เด้ เอาจมออกจมออกจากหมองซ่อน ซ่อนอยู่ทางใต้มันความ
เป๋าตังค์อยู่ไส
เท้าเท้าความจมมาไว้ทางน้ำเจ้าหน้าเจ้าเดี๋ยวไว้ถ่ายคลิป จะเข้ากัน มาอีหล่าเด้อพี่น้อง มาเข้าดาวมาเข้าดาวน้ำกันเด้อพี่น้อง ว้ายมีฮอดรถแห่พุ่นติพี่น้อง รถแห่รถแห่ บีอาร์ซาวนะ แห่ก็มาอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ วันนี้วันที่ 31มาพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดก็เข้าเด้อพี่น้อง เขาดาวบ้านอีหลาบ้านลูกสาวพี่น้อง นั่นก็ตั้งมิกแล้ว ตรวจจาดแล้ว อาสาว โจมโกออกพี่น้อง ขาอ่อนอันนี้จ้อย โจมโกออกไปก่อนพี่น้อง เคียง มันสิตั้งเด้ มันสิเฮ็ดอิหยังน้อพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งโต๊ะเจ้าภาพ จ๊ะเอ๋ คือตุ่มเอิกกินคักแท้เฒ่า ไปเบิ่งทางนี้กัน
กองไว้ ตัวในบักขาม
สิบ่ได้ท่วงคือพ่อใหญ่เลีย พ่อใหญ่ยุทธเฒ่ามาท่วงดูเฒ่า
ท่วงตัว บักขามมาตัวใดนอติ
พ่อแหลมท่วง มะขามหมาตัวใดนอลักกินกันหน้าเพิ่นว่า
อันนี้บักขามเฮิมแม่เบิ่งดู บักขามเฮิม
เป็นตาแซ่บแท้
หากินยากเด้แต่ว่า เนี่ยเม็ดมันเนี่ย
เอาไปหมกไปคั่วเนาะ
เอาไปคั่วบัดนี้ คั่วแล้วก็มันบ่แข็งคือจั่งบักขามเปรี้ยวเดะ
แม่นมันอ่อน
บักขามหวานนี่ในมันเวลาคั่วมันอ่อน
ดังไฟเฮาไปหมกเฒ่า พ่อแหลมดังไฟ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสิลักบักขาม
จักหน่อยเพิ่นก็ให้เอาอีกเด้ ดังไฟอูดเขาบัด
<laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง